เอาละครับ สวัสดีครับผม วันเสาร์ที่ 27 นะครับผม กรกฎาคมนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ขบวนที่ 32 ช้า 3 นาทีนะครับนู่นครับ ไฟอยู่ไกลด้วยครับ เราจะไปดูนู่นดีไหม มันจะเดินไปทันหรือเปล่า น่าจะทันอยู่มั้ง เดี๋ยวเราไปดูนู่นก็ได้นะครับ แดดร้อนนะวันนี้ ไปกันนะผม
ขบวนที่ 432 จากต้นทางขอนแก่นปลายทาง
อ้าว เสียง คนประกาศใหม่เฉยเลย
แก่งคอยจะนำขบวนเข้าจอดเทียบค่ะ
เสียงคนประกาศใหม่เฉยเลย ไม่ได้มาเกือบ1 อาทิตย์นะครับผม ผมมาล่าสุดวันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเรา ฟังเสียงคนประกาศแล้วนะครับ น่าจะไพเราะน่าดูนะครับ มาแล้วครับ 432 นะครับ ยังไม่ ข้ามสะพานเลยนะครับ เปิดวีด นี่ครับลอดสะพานมาแล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นทางตัดนะเมื่อก่อน มาก่อนเพื่อนเลยครับ 432 ขากลับ ช่วงเย็นนะครับ 4 โมงตรง 1017 นะครับ 1017 นะครับ
ที่นี่สถานีชุมทางขอนแก่นที่นี่สถานี
โอ้ ทำไมรู้สึกมันเพราะจังเลยเนี่ย เสียงประกาศเนี่ย
ขบวนรถจากต้นทางที่ 3 เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวนที่ 432 ต้นทางสถานีขอนแก่นปลายทางชุมทางแก่งคอยค่ะ ก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ
ทำไม เพราะกว่าเดิม
ขบวนรถที่เริ่มจากสถานีชุมทางแก่งคอย
เอ้ย
ชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
มีผิดนิดหน่อยนะครับ
ท่าเรือห้วยละหารเมืองทองหลางบ้านไร่เมืองคง บ้านดอนใหญ่เมืองสงครามเมืองปลดแอกบ้านพระธาตุ
อุ้ย ไล่จนหมดเลยเหรอ ทำไม1017กับไอ้
ขบวนลงสู่รถสถานีต่อไปค่ะ
คันพ่วงอ่ะมันทำไมมันดูเหลื่อมๆกัน ใช่ไหม ทำไมมันดูเหลื่อมๆกัน รู้สึกแปลกๆนะเนี่ยมันดูเหลื่อมๆกันนะครับเนี่ยมันดูไม่ตรงกันเลยนะครับ คนเต็มเลยนะครับ ไอ้1017กับ34เนี่ยดูเหลื่อมๆไอ้คันนี้ดูเอียงๆนะครับเนี่ย1018 19 1,034ดูเอียงๆนะครับ หมายเลข34นะครับ หรืออาจจะ ไม่ใช่ก็ได้มั้งแต่ผมมองนะมันเหมือนมันเอียงจริงๆนะแล้วมันดูเหลื่อมๆ ช้า5แล้วครับผม ช้า5นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยว โอ้โหไปแล้วครับผม เลี้ยวแล้ว ขบวน439ช้า18นาทีนะครับตอนนี้ ยังไม่อัปเดตจากน้องชิมเลยครับ ไม่รู้รอหลีกหรือว่าจะช้าเพิ่มอยู่น้องชิมหรือเปล่านะครับผม ระบบ ติดตามรถก็ไม่อัปเดตระบบ ในคอมพิวเตอร์ของ สถานีก็ไม่อัปเดตนะครับ มีอัปเดตแค่วอ คุยวอถึงจะอัปเดตนะครับผม ยังไม่รู้เลยว่าถึงไหนแล้วแต่ กำหนดการคร่าวๆ ถ้าช้า18นาทีนี่439น่าจะได้เวลาเพิ่มนะครับ ก็อาจเข้าบัวใหญ่ก็อาจจะเหลือช้า10นะครับ เดี๋ยวรอดูนะแต่ว่าเขายังไม่อัปเดตจากน้องชิมเลย
สีมา
ฝนมืดมาแล้วเมื่อกี้ยังแดดอยู่เลย
วันนี้ขบวนรถจะวิ่งถึงสถานีชุมทางบัวใหญ่เวลาประมาณ
418 ช้า 29นาทีนะครับ
17:25 นาทีค่ะ ผู้โดยสารเราใช้การโดยสารกับขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่
439ช้าเพิ่มนะครับคุณผู้ชม
418 ต้นทางหนองคาย
439 ไม่รู้
ปลายทางนครราชสีมา
พังหรือว่าหลีกนะครับ
ขบวนรถจะถึงสถานีชุมทางบัวใหญ่เวลาประมาณ 17:25 นาทีค่ะ
ผมรอถ่ายไม่มาสักคันเลยเนี่ย418 29นาทีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย417 6นาทีนะครับ 439ช้า48 439เพิ่งออกหนองฉิมโอ้โห อะไรครับเนี่ย ให้ตายเถอะ <laughs> ว่าอยู่นิ่งอยู่หนองฉิมตั้งนานนะครับ 5:08แล้วเนี่ย เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมาครับ ตรงที่ผมอยู่นี่ฝนไม่ตกครับผู้ชม แต่ตรงนู้นนะฝนตก ปลายชานะฝนตกแต่กลางๆฝนไม่ตกเอ้า แดดออกด้วยนะแถมแดดออกด้วยนะเนี่ยดูดิ ดูฝนดิ ฝนไม่โดนนะตรงนี้ นู่นอะตรงนู้นอะโดนฝน มาตรงนี้โดนแล้วเริ่มโดนชิบหายแล้วมาแรงซะด้วยดิ แต่เหมือนจะตกไม่นานนะเพราะว่าเมฆมันบางๆนะครับมันไม่ได้หนาตึ๊บ417กับ439เหมือนมาบรรจบกันนะครับ อะไรจะเข้าก่อนครับเหมือนว่าได้ยิน417เข้าก่อน หวีดลั่นเลยครับ แต่ยังไม่เห็นรถนะครับ439มาก่อนนะครับ439โผล่มาก่อนนะ439 417ก็จะมานะครับ4ไม่รู้ว่า439เข้ารางหนึ่งหรือเปล่านะครับ โอ้โหลมมาทางนี้ เปิดหวีดยาวเลยใครไปเดินบนรางก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจว่าเข้ารางหนึ่งหรือเปล่านะเพราะว่า สิ่งตามตอนผมเช็ค417ช้า6นาทีเลยนะครับ แต่อาจจะทำเวลาคืนได้นะครับ439เข้ารางหนึ่งนะครับ417
ผู้โดยสารรอใช้การโดยสารกับขบวนรถท้องถิ่น
439 เลี้ยวแล้วนะครับ
เที่ยวที่ขบวนที่ 417 ต้นทางนครราชสีมา ปลายทางอุดรธานีเราใช้การโดยสารชานชาลาทางที่ 3 ค่ะ
417อาจจะตามเวลานะครับ
ขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่ 417 จากนครราชสีมาปลายทางอุดรธานี จะถึงสถานีชุมทางบัวใหญ่ ชานชาลาทางที่
แม่ 439 ช้านะครับผม
2 ค่ะ สำหรับผู้โดยสารเราใช้การโดยสารกับขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่
ช้า 40 กว่านาทีเลยนะครับ
418 จากหนองคายปลายทางนครราชสีมา เราใช้การโดยสารชานชาลาทางที่ 3 ค่ะ
439น่าจะรอทาง417นะครับ29เฮ้ย1031หรือเปล่าวันที่มา4คันวันนั้น439วันที่ได้4คันวันนั้นมีงานเหมาจริงๆนะครับเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับ โอ้โดนฝนมา1033นะไม่ใช่1031
ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่
จอดไกลยังไง โอ้
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่ 1เที่ยวขึ้นขบวนที่
โดนเลยไม่มีรปภ.เลยเหรอ
439 จากชุมทางแก่งคอย ค่ะ ก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เอา ไม่เปิดชานสูงอีกเปิดชานต่ำ
ที่นำติดตัวมาในบนรถโบเกอร์ถูกต้องค่ะขบวนรถเที่ยวนี้ถึงสถานี ค่ะ
เปิดลงไม่ได้ ลงไม่ได้ นี่ครับเขาบอกแล้วเปิดผิดครับเปิดผิด นี่ครับ ลงมาปุ๊บ41ขึ้น417ขึ้น417ทันทีเลยนะเพราะว่า417น่าจะตามเวลานะครับ เหมือน ได้อารมณ์เหมือน433กับ431เลยนะครับ417กับ439มาบรรจบกันนะครับ418ก็ ยังไม่โผล่นะ418 418ช้า30นาทีนะครับ เนี่ยถ้ารถมันเข้าพร้อมๆกันเนี่ยผู้โดยสารอาจจะหลงได้นะครับแล้วก็ ผู้โดยสารเดินข้ามเขาเรียกว่าเดินข้ามมาเนี่ย เดินทางข้ามสายเนาะมันอาจจะหลงได้นะครับ417กำลังจะเข้านะครับ รออยู่หน้าเสานะครับแต่เสาเซตไฟไม่ได้นะครับ นู่นนะครับมาแล้วครับ ตอนแรกได้ยินว่าให้41ให้439รอ แล้วให้417เข้าก่อนนะแล้วทีนี้ก็439อาจจะมาถึงช้ามาถึงเร็วกว่ามั้ง
ผู้โดยสารเราใช้การโดยสารกับขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ 418 ต้นทางหนองคายปลายทางนครราชสีมา
ไม่รู้ว่า 439จะ
เราใช้การโดยสารชานชาลาทางที่ 3 ค่ะ
รอทางรอลีก
และผู้โดยสารเราใช้การโดยสารกับขบวนรถ
418 หรือเปล่านะครับ
เที่ยวขึ้นขบวนที่
ไม่จม
417 ต้นทางนครราชสีมาปลายทางอุดรธานีเราใช้การโดยสารชานชาลาทางที่
417 ช้านิดหน่อยนะครับ
2 ค่ะ
ถ้าไม่รอ439น่าจะตามเวลาแหละ เสียงทำไมเสียง1033มันดูแปลกๆจังเลย22ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ1022โอ้โหสนิม
ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ขบวนรถจาก
อันนี้ 439นะครับ
เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่ 417 ต้นทางนครราชสีมาปลายทางอุดรธานีค่ะ
439 ได้อารมณ์เหมือน 431 431กับ433เลยเนี่ย มันอารมณ์เดียวกันเลยเนี่ย
หากผู้โดยสารลงจากขบวนรถนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาระวังให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ
เนี่ยอารมณ์เดียวกันเลยเนี่ย อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ
ขบวนรถคันนี้ออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
นู่นครับ 418 โผล่แล้วนะครับ
ป้ายหยุดรถเนินสวัสดิ์หนองบัวลายศาลาดินหนองมะเขือ
418ก็มานะครับ 439น่าจะรอนะครับ
เมืองพลบ้านหันสถานีบ้านไผ่เป็นสถานีต่อไปค่ะ
3ขบวนมาบรรจบกันเลยนะครับตามจริงเนี่ยถ้าเป็นทางเดี่ยวหลีกกระจายเลยนะครับเนี่ย โอ้โห
ผู้โดยสารยืนที่ขอบชานชาลาทางที่ 3ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะ
เอาราง 3 ก็มาทีนี้ โดนฝนเล็กน้อยนะครับเนี่ยมาถึงบัวใหญ่ฝนไม่ตกสักงั้นเลย ในโดนแถวแถวนนทองหลางนะครับเนี่ย31 1031 439ยังไงก็ต้องรอ 418 นะครับ 439ยังไงก็ต้องรอหลีกนะครับคิดว่านะครับ เราจะไปดู 418 ไหม ไปดีกว่าดู 418 ดีกว่านะครับไม่รู้เติมน้ำมันหรือเปล่านะครับ ไม่น่าเติมหรอกมั้ง เหมือนจะดับเลยเนี่ย ติดกี่เครื่องครับเนี่ย น่าจะช้า40 นาทีนะครับ โอ้4ผู้โดยสาร อ๋อ439ไปรอหน้าเสา439ไปรอหน้าเสา โอ้ เบรกติดเหรอโอ้พุ่งไปเลยอ่ะ439ไปรอหน้าเสานะครับรอ418มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู418กันนะครับ เอาไหนสถานีทำไม อ๋อไปส่องเฉยๆ มาแล้วครับ418นะครับ1041หรือเปล่าครับเนี่ย หน้าดำๆนะครับ หรือ1011 1011
ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่ ขบวนรถจอดเทียบชาน
เบรกเอียกเลยช้า 30 นะครับผม
ชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถท้องถิ่นเป็นขบวนที่ 418 ต้นทางหนองคายปลายทางนครราชสีมาค่ะก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาดูให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ ขบวนรถที่เริ่มจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วเตรียมรับส่งผู้โดยสาร
439มาแล้วนะครับ
มาอยู่รถห้วยละหาดเมืองทองหลางบ้านไร่เมืองคง บ้านดอน ใหญ่อำเภอสงคราม เนินกาแฟบ้านมะค่า
พุ่งออกเลยอ่ะ1037วันนี้วันเสาร์แต่คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ข้างหลังเงียบกิ๊บเลยอ่ะ14ครับผม ช้าประมาณ30 นาทีนะครับ โอ้โหมาทีเดียวหมดเลยครับรถไฟ ดู439เติมน้ำมันเป็นอันดับสุดท้ายครับหมดเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม ฝนตกลงมาเฉยเลยนะครับ ถ้า418มาเร็วกว่านี้นิดนึงนี่3คันนี่3ขบวนบรรจบกันเลยนะครับ ฝนตกเฉยเลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหมือนจะมี553มาหรือเปล่าครับ ผมอาจจะถ่าย553นะครับไม่รู้553หรือ556เมากรยังไม่ <laughs> เสร็จแล้ว553หรือเปล่า รถไม่วิ่ง วิ่งแล้ว สายพานเป็นอะไรไม่รู้นะเห็นเขาพูดเมื่อกี้สายพานเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยดูนะ ไม่หมุนเลยเนี่ย1033นะครับ มาแล้วนะครับเข้าราง3หรือเปล่าครับได้ยิน เข้ารางที่3นะครับ ผมจะถ่าย แค่นี้นะครับสำหรับ553ไม่ได้ถ่าย เยอะนะครับ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมล้อซ้ายเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้ มอเตอร์สั่นดอกแดกดอกแดกดอกแดกเลยอ่ะ <laughs> ปลายทางนะครับถึงปลายทางก็จะสับเปลี่ยนแล้วก็เติมน้ำมันเข้าย่านนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนี่มีลุงกินน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวจะปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ